ประวัติ พ่อปู่ฤาษีสมิงพราย ตำนานผู้ครองวิชาอาคมแห่งรัติกาล ในโบราณกาลก่อนที่อาณาจักรไทยจะถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ มีดินแดนหนึ่งซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในผืนป่าทึบ เป็นป่าที่ผู้คนเล่าขานกันว่า มีทั้งผีป่า เจ้าป่า วิญญาณนักล่า และเหล่าสมิงผู้มีฤทธิ์อาศัยอยู่ ที่แห่งนั้นคือถิ่นกำเนิดของผู้ที่ต่อมา ชาวบ้านเคารพนับถือในนาม พ่อปู่ฤาษีสมิงพราย ฤาษีผู้มีทั้งร่างมนุษย์ และพลังแห่งอสูรสมิงรวมอยู่ในตนเดียวกัน กำเนิดแห่งฤทธิ์ ชายผู้มีดวงชะตาเหนือธรรมดา ว่ากันว่า พ่อปู่เดิมทีเป็นเด็กหนุ่มชาวป่าที่เกิดในคืนจันทร์แดง คืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงราวกับเลือดไหลเปื้อนผืนฟ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเชื่อว่า เด็กที่เกิดในคืนนี้ จะมีวาสนาเกี่ยวพันกับโลกวิญญาณ และวิชามนตราเหนือธรรมดา ตั้งแต่ยังเล็ก เขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ได้ยินเสียงกระซิบของวิญญาณ และรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในป่าลึก เสือโคร่งตัวยักษ์เคยเดินผ่านเขาราวกับรู้จักกันมาแต่ชาติปางก่อน ไม่ทำอันตรายแม้แต่น้อย ราวกับยอมสยบต่อดวงจิตของเขา นี่เองที่กลายเป็นคำร่ำลือว่า เขาเกิดมาพร้อมวิญญาณสมิง การออกบวชเป็นฤาษีเส้นทางสู่ผู้ครองเวทมนต์ เมื่อเติบโตใหญ่ เขาตัดสินใจละทางโลก ออกเดินทางเข้าป่าลึกเพื่อแสวงหาความจริงของพลังในตัวเอง เขาพบกับฤาษีชราองค์หนึ่ง ซึ่งมองเห็นชะตาของชายหนุ่มทันที ฤาษีชราชี้กล่าวกับเขาว่า เจ้าถูกเลือกให้ถือครองสองโลก โลกของมนุษย์และโลกของอสูรสมิง หากเจ้าเรียนรู้จะควบคุมมัน เจ้าจะเป็นที่พึ่งให้ผู้คนได้ แต่หากเจ้าไม่อาจควบคุม เจ้าจะกลายเป็นหายนะของแผ่นดิน ด้วยคำสอนนี้เขาจึงยอมเป็นศิษย์ เขาบำเพ็ญตบะภาวนาเป็นเวลาหลายสิบปี เรียนรู้โอคะมนต์คงกระพัน มหาอุด ยันกำบังไผ่ วิชาล่องหน วิชากำราบภูตผี รวมถึงวิชาเรียกจิตสมิง ซึ่งไม่มีผู้ใดในยุคนั้นกล้าฝึก ตำนานเล่ากันว่า เมื่อเขาบำเพ็ญสำเร็จ พลังสมิงที่เคยเป็นความดุร้าย ได้กลายเป็นพลังพิทักษ์แทน ฤาษีผู้ครองวิญญาณสมิง ความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครทัดเทียม หลังบำเพ็ญจนสำเร็จ เขากลายเป็นฤาษีผู้มีรัศมีแกร่งดังเสือ และมีจิตสงบเย็นดังผู้บรรลุธรรม ชาวบ้านเรียกท่านว่า พ่อปู่ฤาษีสมิงพราย เพราะพลังของท่านสามารถพรายกระซิบบอกเหตุล่วงหน้า เตือนภัยให้ผู้คน และช่วยเรียกโชคลาภให้ผู้ศรัทธา คุณลักษณะสำคัญที่เล่าต่อกันมาได้แก่ คงกระพัน ป้องกันภัยทุกรูปแบบ โดยเฉพาะภัยจากสัตว์ร้าย ดวงดี เสริมเสน่ห์ มหานิยม วิชาเรียกทรัพย์ เรียกโชค เสริมอำนาจ คุ้มครองผู้เดินป่า นักล่า นักเดินทาง ขจัดวิญญาณร้าย เสนียดจัญไร ผู้ที่เคารพพ่อปู่เชื่อว่า เสือทุกตัวในป่าล้วนเป็นบริวารของท่าน และพญาสมิงทั้งหลายจะไม่ทำร้ายผู้ที่ศรัทธาต่อพ่อปู่ ตำนานการช่วยเหลือชาวบ้าน เล่ากันว่า สมัยหนึ่ง มีหมู่บ้านถูกสมิงร้ายออกอาละวาด กัดกินสัตว์เลี้ยงและทำร้ายผู้คน พ่อปู่ฤาษีสมิงพรายจึงออกจากการบำเพ็ญตบะ มองหาต้นตอของพลังร้าย เมื่อพบว่าเป็นสมิงที่จิตหลุดจากธรรม ใช้มนตราเรียกให้สยบ ก่อนชำระจิตวิญญาณให้กลับสู่สงบ ป่าใหญ่จึงกลับมาเป็นพื้นที่อันสงบอีกครั้ง จากเหตุการณ์นี้เอง ผู้คนในหลายพื้นที่เริ่มตั้งศาล บูชา และสวดขอพรพ่อปู่ จนศรัทธาแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน ความศรัทธาที่สืบต่อถึงยุคปัจจุบัน ปัจจุบัน พ่อปู่ฤาษีสมิงพรายยังเป็นหนึ่งในสายฤาษีที่มีผู้บูชามากที่สุด ทั้งในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ การเงิน การงาน แคล้วคลาด อำนาจ บารมี คุ้มครองจากภูตผีปีศาจ ผู้ศรัทธาเชื่อว่า พ่อปู่ไม่ใช่อาจารย์ที่ให้แต่โชค แต่เป็นผู้คอยเตือนให้เรามีสติ กล้าหาญ และเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง การบูชาท่านเปรียบเสมือนการเตือนตนให้มีสติ มีกำลังใจเข้มแข็ง และไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค เหมือนพลังเสือที่สงบนิ่ง แต่ทรงอำนาจในเวลาเดียวกัน สรุป พ่อปู่ฤาษีสมิงพราย คือรูปแบบหนึ่งของพลังแห่งผู้พิทักษ์ป่า ผู้รวมร่างมนุษย์กับพลังสมิงไว้ด้วยกัน เป็นฤาษีที่มีทั้งเมตตา ความศักดิ์สิทธิ์ และอำนาจอันน่าเกรงขาม นี่คือเรื่องราวตำนานที่คนโบราณเล่าสืบต่อกันมานานกว่า 100 ปี และยังคงเป็นที่ศรัทธาของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้